ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็วันนี้นะฮะ เจ้าวันนี้นะครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ เพจคนเหนือครับ จะพาท่านไปไหว้พระนะครับ ตาม กิจกรรมนะครับไหว้พระพันวัดนะครับ ซึ่งผมได้ทำ รายการนี้นะครับ เพื่อที่จะ นำเสนอเกี่ยวกับวัดวาอารามนะครับ ก็พาท่านไปทำบุญไปไหว้พระนะฮะ เป้าหมายของรายการนี้ก็จำนวน 1,000 วัดนะครับ จึงตั้งชื่อรายการว่าไหว้พระพันวัดนะครับ เจ้าวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่สดใสนะฮะผมอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะ ก็จะพาท่านไปไหว้พระที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็แล้วกันนะครับ นั่นก็คือไปไหว้พระที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับเราไปไหว้ อนุสาวรีย์แล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ผู้ก่อสร้าง วัด ดอยสุเทพนะครับ พระธาตุดอยสุเทพนะครับ นั่นก็คือครูบาศรีวิชัยนั่นเองนะครับนักบุญแห่งล้านนานะครับเพิ่นได้สร้างอนุสาวรีย์ให้ชาวพุทธได้ กราบไหว้บูชานะครับที่ตีนดอยสุเทพนะฮะก่อนที่จะขึ้นมา บนวัดดอยสุเทพแห่งนี้นะครับ และก็ยังมีสถานที่ คล้ายๆกับเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ที่ตีนดอยตวยนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของ ผู้ก่อสร้างนะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพเมืองล้านนาที่นี้นะครับ ก็ เจ้าวันนี้นะครับรายการไหว้พระพันวัดนะครับ ของผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นการ ปฏิบัติบูชา เผยแผ่ พระพุทธศาสนาให้สืบสถาพรต่อไปนะครับ วันนี้ผมจึงอาสาพาท่านไปไหว้พระเป็น วัด ที่ 4นะครับของรายการไหว้พระพันวัดนะครับ เป็นวัดที่4แล้วนะครับ ก็เอาไปไหว้พระที่ วัดพระธาตุดอยสุเทพกันดีกว่าครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับท่านครับ ปากิ๋นปาแอ่ววันนี้นะฮะ ผมพาท่านมาใกล้ๆ พะเยานี่เองนะครับ นั่นก็คือที่นี่ก็คือเจียงใหม่นะฮะ เจียงใหม่กับพะเยาก็เป็นจังหวัดปี้จังหวัดน้องด้วยกันนะครับ ก่อร่างสร้างแป๋งเมืองมาใกล้พร้อมกันนะครับ ความเจริญในอดีตก็มีหลายอย่างนะฮะที่เจียงใหม่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับประวัติ การก่อสร้างดอยสุเทพนะครับ การสร้างบ้านแป๋งเมืองพะเยา เจียงใหม่นะฮะ โดยเฉพาะที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือตรงบริเวณ ครูบาศรีวิชัยนะฮะก่อนที่จะขึ้นบนดอยสุเทพนะฮะ นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนที่มาที่เชียงใหม่จะต้องมากราบมาไหว้นะครับครูบาศรีวิชัย ที่นี่ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล กับ ตัวของเขา ตัวตนเขาเองนะฮะแล้วก็ชีวิตครอบครัวนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะ กราบไหว้ตรงนี้เสร็จนะครับที่นี่ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ เรื่องราวของพระครูบาศรีวิชัยตรงนี้ตัวเองนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปดอยสุเทพนั้นเราจะต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไป ไหว้ครูบาศรีวิชัยก่อนที่จะขึ้นไปไหว้ดอย ไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพทางบนนะครับโดยผมมาเลยครับ ครูบาศรีวิชัยหรือ ครูบาสินธรรมผู้เจ้าวันปาง ท่านเกิดปีขานวันอังคารที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2421 ณ ที่บ้านปาง ตำบลแม่ตืน อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ป่อเปิ้นจื่อนายควาย แม่จื่อนางอุสา ยามเด็กจื่อว่าเด็กชายฟ้าร้อง หรืออินตาเฟือน หมายถึงแท่นพระอินทร์สะเทือน สาเหตุเพราะ ยามเมื่อช่วงกำเนิดจากครรภ์มารดาฝนตกฟ้าฮ้อง คะนองแผ่นดิน เลื่อนลั่น พ่อแม่เลยตั้งชื่อว่า ฟ้าฮ้อง ผลงานของ ครูบาศรีวิชัยที่ฝากไว้กับศรัทธาประชาชนล้านนาไทย รวมกว่า 200 ผลงาน ผลงานที่โดดเด่นที่สุดก็คือการเป็นประธาน สร้างถนนขึ้นสู่พระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ โดยบ่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการแต่อย่างใด โดยใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง 5 เดือนกับ 22 วัน ด้วยระยะทาง 11 กิโลเมตรกับ 530 เมตร มีพิธีลงจอบแรกเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2477 เฒ่าแก่โง่คหบดีเจียงใหม่ และเป็น พลขับครูบาเจ้าศรีวิชัยนั่งเปิดประเดิม ถนนเมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2478 เมื่อสร้างสำเร็จบัตรใดครูบาศรีวิชัย ต้องอธิกรณ์อีกครั้งเป็นครั้งที่ 4 ด้วยเป็นอุปัชฌาย์ เถื่อน โดยทำการบวชฮื้อนานปี หรือครูบาขาวปี ถูกส่งตัวไปไต่สวนที่กรุงเทพจนเป็นที่มาของวาจาสิทธิว่า ตราบใดน้ำปิงบ่ไหลขึ้นเหนือตราบนั้น จะบ่เหยียบแผ่นดินเจียงใหม่ ครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านมรณภาพ ด้วยอายุ 60 ปี 9 เดือน 8 วัน มรณภาพเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 81 ต่อมาหลวงศรีประกาศและเจ้าเมืองเชียงใหม่ได้ร่วมกันหล่อรูปเหมือนของท่าน พร้อมนำมาประดิษฐาน เป็นอนุสาวรีย์ณจุดพิธีจอบแรก ในการสร้างถนนขึ้นสู่ดอยสุเทพ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2507 เพื่อเป็นอนุสรณ์ ไว้รำลึกกราบไหว้ถึงท่านตราบปัจจุบัน ครับแต่แล้วนะครับก็มาถึงพระธาตุดอยสุเทพ มหาวรวิหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่นะฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของโลกก็ว่าได้นะฮะคือทั่วโลกจะรู้จัก พระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้นะครับ ซึ่ง วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะก็มาเยอะแยะทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าฝนฟ้า อาจจะบ่อำนวยตัวใดนะฮะแต่ว่าคนก็ยังไม่แอวกันอยู่นะครับ การขึ้นดอยไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพเลยนะครับ มีสองวิธีนะฮะหนึ่งคือเดินขึ้นบันไดนะฮะแล้วก็วิธีที่สองคือขึ้นรถรางไฟฟ้าครับสำหรับท่านที่แฮงมาใครมีนะฮะแต่วันนี้นะครับ ผมตัดสินใจที่จะเดินทางขึ้นไปบนพระธาตุโดยรถรางไฟฟ้าด้านบนกันดีกว่านะครับ การเดินขึ้นไปคงจะไม่ไหวนะฮะเอาไปขึ้นรถราง ไปกราบนมัสการพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้กันดีกว่านะครับเชิญครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร สร้างขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช 1929 ในสมัยพญากือนา กษัตริย์องค์ที่ 6 แห่ง อาณาจักรล้านนา ราชวงศ์เมงราย พระองค์ทรงได้อัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุองค์ใหญ่ ที่ได้ทรงเก็บไว้สักการะบูชาส่วนพระองค์ถึง 13 ปีมาบรรจุไว้ที่นี่ ด้วยการทรงอธิษฐานเสี่ยงช้างมงคล เพื่อเสี่ยงทายสถานที่ประดิษฐาน พอช้างมงคลเดินทางมาถึงยอดดอยสุเทพ มันก็ฮ้อง 3 ครั้งพร้อมกับ ทำทักษิณาวัตร 3 รอบแล้วล้มลง พระองค์จึงทรงโปรดเกล้าให้ขุดดินลึก 8 ศอกกว้าง 6 วา 3 ศอก หาแท่นหินใหญ่ 6 แท่นมาวางเป็น รูปหีบใหญ่ในหลุม แล้วอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ลงประดิษฐานไว้ จากนั้นถมด้วยหิน แล้วก่อพระเจดีย์สูง 5 วา ครอบบนนั้น ด้วยเหตุนี้จึงห้ามพุทธศาสนิกชนที่ไปนมัสการ สวมรองเท้าในบริเวณพระธาตุ และบ่หื้อสตรี ก็คอยติดตามผมก็แล้วกันนะครับว่า ผมจะพาไปไหว้พระที่วัดที่ไหนพ่องนะครับ ซึ่งเป้าหมายทั้งหมดอยู่ 1,000 วัดนะครับ จะใช้เวลาอีกหลายปีทีเดียวนะครับ แต่ด้วยความตั้งมั่น ตั้งจิตอธิษฐานที่จะทำความดีนี่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาของผมนะครับ จะขออาสา ทำหน้าที่เป็นนักสื่อเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา แนะนำให้ท่านได้รู้จักวัดวาอารามต่างๆ ในประเทศไทยครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์ครับ รายงานจากวัดพระธาตุดอยสุเทพเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ และบ่หื้อสตรีเข้าไปในบริเวณนั้น